ครับสวัสดียามเช้านะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับต้อมชาแนลนะครับ แจกสูตรอร่อยราคาประหยัดนะครับผมเรียกว่าอร่อยล้ำอร่อยเลิศเลยนะครับ เมนูนี้1หม้อนี้ไม่เกิน30 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะชี้แจงนะครับ ว่ามีค่าอะไรบ้างนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องต้อมชาแนลเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ เราจะมาพิสูจน์ความอร่อยกันครับว่า 30 บาทนั้นมีค่าขนาดไหนนะครับ ถึงได้ต้มจับฉ่ายเป็นหม้อใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผมเริ่มจากซี่โครงไก่นะครับ2ตัว 20 บาทนะครับล้างด้วยเกลือนะครับ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับ ก่อนที่จะไปสับนะครับผม ส่วน กวางตุ้งมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วในตู้เย็นนะครับ แล้วก็ กะหล่ำปีก็มีอยู่แล้วนะครับ เราก็เก็บมาในตู้เย็นนะครับ มาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นให้เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ใส่หัวไชเท้านะครับส่วนใบขึ้นช่าย10 บาทนะครับ ก็เป็น30 บาทแล้วนะครับกระเทียมมีอยู่แล้วนะครับ เห็ดหอมมีอยู่แล้วนะครับ น้ำตาลปี๊บก็มีอยู่แล้วนะครับ เครื่องปรุงก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เหล้าจีนน้ำมันงา มีอยู่หมดแล้วนะครับ นะครับล้างทำความสะอาด ผักให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็หั่นเป็นท่อนพอประมาณนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมไม่ต้องยาวมากนะครับนี่ครับ ไก่ก็สับชิ้นใหญ่พอควรนะครับ ไม่ต้องเล็กนะครับล้างขยำด้วยเกลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับ ส่วนเห็ดหอมแห้งเราก็แช่น้ำนะครับ แช่น้ำให้เขานุ่มนะครับแล้วก็มาหั่นสักครึ่งดอกนะครับ ครึ่งดอกประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ นะครับ นี่ครับ ลูกชิ้นก็มีอยู่แล้วนะครับ ลูกชิ้นเมื่อวานผม ทำเกี๊ยวน้ำนะครับ พอดีเหลือนะครับ ก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนของพริกไทยเม็ด มีอยู่แล้วนะครับ พริกไทยเม็ดรากผักชีน้ำตาลกรวดพริกไทยป่นมีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งน้ำซุปไว้เลยนะครับ ใส่กระเทียมและพริกไทยเม็ดลงไปนะครับ แล้วซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสไปหน่อยนะครับผม แล้วก็น้ำตาลกรวดนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตั้งไฟให้เขา เดือดนะครับจากนี้ก็มาทำการผัดเลยนะครับ ใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับผม ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอม แล้วก็ใส่โครงไก่ลงไปนะครับ นี่ครับ ใส่ซี่โครงไก่ลงไปนะครับผม ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดไปเรื่อยให้เขาแห้งนะครับ เหมือนการคั่วเลยนะครับ แห้งเหมือนการคั่วนะครับผม จะเห็นว่าไก่สะอาดเลยนะครับล้างอย่างดีนะครับผมนี่ครับ เจ้านี้ซี่โครงไก่นี่มีเนื้อติดมาเยอะเลยนะครับคุ้มค่ามากๆครับเพื่อนๆครับ นี่ครับยามเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับทำเมนูที่ประหยัดนะครับทานได้อิ่ม กับทุกคนในครอบครัวนะครับผมนี่ครับ คั่วให้เขาแห้งนะครับ เหมือนเราคั่วไก่นะครับเหมือนเราคั่วไก่ เวลาไหว้ตรุษจีนอะไรประมาณนี้นะครับไหว้เจ้านะครับนี่ครับคั่วให้แห้งนะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซอสปรุงรสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว เหล้าจีนนะครับ น้ำมันงานะครับใส่ลงไปนะครับ พริกไทยป่นมีก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดคั่วให้หอมเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือเคล็ดลับการทำต้มจับฉ่ายที่อร่อยนะครับผม ต้มจับฉ่ายนี่เราจะใส่ผักอะไรก็ได้นะครับผมตามที่เรามีอยู่นะครับตามที่เราชอบนะครับเพื่อนๆครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนะครับแล้วก็เห็ดหอมลงไปผัดเลยนะครับผม ต้มจับฉ่ายเราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับผมนะครับใส่เกลือลงไปได้นะครับ ผัดให้กลมกล่อมนะครับให้หอมนะครับผมเพื่อนๆครับ นะครับผม เป็นเมนูประหยัดที่นำเสนอเพื่อนๆวันนี้นะครับผมรับรองเพื่อนๆจะติดใจครับไปทำทานนะครับหนึ่งหม้อใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือซี่โครงไก่2ตัวนะครับ นี่ได้เยอะเลยนะครับ แทะกันเพลินเลยนะครับเพื่อนครับ หอมจริงๆเลยนะครับผม เนื้อติดมาเต็มเลยนะครับผมได้แทะกันเพลินเลยนะครับผม จากนั้นก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับใส่ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ นี่ครับหอมจริงๆนะครับเพื่อนครับเพื่อนบ้านถามนะว่าทำอะไรวันนี้ทำอะไรนะครับต้อมบอกว่า เดี๋ยวตักไปให้ชิม <laughs> ก็คุยเล่นเนาะคุยเล่นกับเพื่อนๆนะครับ จากนี้ก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ มีผักอะไรใส่ไปให้หมดเลยครับผมถ้ามันล้นกระทะก็ทยอยใส่ลงไปนะครับ ผัดให้ผักเขาสลดนะครับให้ผักเขานิ่มแล้วก็เติมลงไปเติมลงไปเรื่อยๆนะครับ ผักใส่เยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะยุบตัวหมดเลยนะครับเวลาเราเอาไปตุ๋นนะครับ นี่ครับน่าทานจริงๆนะครับ ผักขนาดเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับยังสดอยู่เลยนะครับ อุณหภูมิในตู้เย็นก็เรียกว่ารักษาคุณภาพของผักไว้นะครับนะครับ นี่ครับน่าทานจริงๆนะครับ จากนี้ก็ใส่ใบ ขึ้นฉ่ายลงไปผัดด้วยนะครับนะครับ ซีอิ๊วดงซีอิ๊วดำใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับชอบความดำความเข้มข้นแค่ไหนก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ซีอิ๊วดำหวานก็ใส่ได้นะครับผม นี่ครับผักเขาสลดแล้วครับยุบตัวลงแล้วนะครับ มาดูในหม้อซุปกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับหม้อซุปนะครับน้ำร้อนแล้วนะครับผม นี่ครับกระเทียมขีบเห็นอยู่นะครับเพิ่มความหอมรากผักชีน้ำตาลกรวดซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสพริกไทยเม็ดนะครับจากนี้เราก็ ใส่ ผักที่เราผัดเมื่อสักครู่นะครับในกระทะใส่ไปในหม้อน้ำต้มซุปนี่เลยนะครับนี่ครับใส่ไปแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเอาทัพพีกดผักให้ลงไปนะครับ ช่วงนี้เปิดไฟแรงนะครับ เดี๋ยวเขาจะเดือดนะครับผม นี่ครับตักให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ น่าทานจริงๆครับน่าแทะนะครับใครที่ชอบแทะซี่โครงไก่นะครับผม เราจะเปิดไฟแรงนะครับไฟแรงสัก10 นาทีนะครับจากนั้นเราก็หรี่ไฟอ่อนๆนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับก็ ทุกอย่างก็นิ่มเปื่อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่เละด้วยนะครับผม ต้มจับฉ่ายนี้นะครับยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ค่อยๆตุ๋นไปนะครับนี่ครับผักเขาเริ่มนิ่มแล้วครับผม เริ่มจะเปื่อยได้ที่แล้วนะครับช่วงนี้ชิมรสชาติไปเลยนะครับขาดเหลืออะไรก็เติมไปเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับตอนชิมเท้าสะเอวด้วยนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> แซวนะครับแซวแม่บ้านพ่อบ้านนะครับส่วนมากจะเวลาชิมกับข้าวจะชอบยืนเท้าสะเอวกันนะครับ <laughs> นะครับ สนุกสนานนะครับทำกับข้าวไปสนุกกันไปนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับตักให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะครับ นะครับอร่อยจริงๆนะครับ ต้มจับฉ่ายอย่าลืมนะครับยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ ทำทีไรก็หมดเกลี้ยงทุกทีเลยครับผมวัตถุดิบในตู้ผมไม่เคยทิ้งอะไรเลยนะครับผักทุกอย่าง เอากลับมาใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่ก็วันนี้ก็ฝากเมนูคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ไปทำนะครับนี่ครับอร่อยมากครับผมนี่ครับ กลมกล่อมเลยนะครับลูกชิ้นเราก็เหลือนะครับจากการทำเกี๊ยวน้ำเมื่อวานนะครับแล้วก็เคียงข้างด้วยพริกน้ำปลานะครับวันนี้ใช้พริกป่นนะครับ แล้วก็บีบมะนาวใส่นะครับแล้วก็น้ำปลานะครับคนๆนะครับอร่อยนะครับผมนี่ครับน่าทานจริงๆนะครับ ก็เป็นเมนูประหยัดของวันนี้นะครับที่ต้อม ชาแนล53นำเสนอนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนลด้วยนะครับและกดกระดิ่งดำไว้นะครับ จะไม่พลาดคลิปเด็ดคลิปอาหารอร่อยๆนะครับผม นะครับ มาทานด้วยกันนะครับกลมกล่อมจริงๆเลยนะครับผมครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับสวัสดีครับ